มาถึงวันนี้ สิ่งที่เห็นเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจและดีใจอย่างสูงเลยนะครับ เฮาตรากตรำกั๋นมาตั้งแต่พ่นสารเปิดต๋ายืดจ้อกั๋นมานะครับ สวัสดี FC ของประสิทธิ์คนเมืองทุกคนเลยนะครับ ที่ได้ชมคลิปนี้กั๋นในวันนี้นะครับ ในเดือนแห่งความรักนะครับ นะ เป๋นจะใดกั๋นพ่องครับ สบายดีกั๋นเนาะนะครับ นะ อากาศก็เริ่มจะฮ้อนเข้ามาแล้วนะครับ ไถ่ถามกั๋นมาเต็มตี้เลยตะคืนนะครับ หลายสาย แม้กระทั่งส่งฮูปมา ส่งฮูปมาแบบนักขนาด บ่ว่าตังเฟซตังไลน์ผมนะครับเนาะ ถามว่ามันเป๋นเม็ดละ ติดกั๋นเป๋นเม็ด อ่ะ เนี่ย เห็นก่อครับ ต่ออย่างใดดี อาจ๋ารย์ประสิทธิ์ ต๋อนตี้มันบานอาจ๋ารย์ประสิทธิ์ก็หื้อพักผ่อนดูทีวีไปก่อน ใส่น้ำจอยไปนะครับ แต่ต๋อนนี้เป๋นเม็ดขึ้นมาอี้ละ นักหนาปาป้านอย่างอี้ เฮาจะทำกั๋นอย่างใดดีนะครับ นะ เห็นก่อครับ กล้องซูมชัดๆ เลยนะครับ จะได้ตอบกับปี้น้องจาวไฮ่จาวสวนว่าเป๋นเม็ดอี้จะต่อกั๋นอย่างใดนะครับ อ่ะ นะครับ มาฟังกั๋นนะครับ เป๋นเม็ดแบบนี้แล้วนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพ่นยาได้แล้วครับ ยาฆ่าแมลงนะ เชื้อราพ่นตวยเน่อ ห้ามละนะครับ แคลเซียมโบรอนจัดไป และสิ่งที่สำคัญ อัดน้ำเต็มตี้นะครับเนาะ ใผตี้น้ำบ่นักนะครับ ก็เอาใบลำไยถมเก๊าไว้ เพื่อที่จะฮักษาความชื้นใต้ต้นลำไยนะ ใผตี้มีน้ำนักนะครับ อันนี้ก็บ่ว่ากั๋น อาจจะ 3 วัน 4 วันหื้อเตื้องก็ได้นะครับ แต่ใผตี้แบบว่ามีน้ำบ่นักนะครับ อันนี้สามารถที่จะเอาใบลำไยถมเก๊าฮักษาความชื้น แล้วก็เปิดน้ำใส่ แล้วเอาใบลำไยถมเก๊าฮักษาความชื้นไว้ได้นะครับ ในหน้าแล้ง อย่างตี้คลิปที่ผมเคยลงไว้ ไปดูได้เลยนะครับ ปี้น้องจาวสวนจะหันความชัดเจนนะครับ ลำไยจะเป๋นซี่กะไฟละโมอี้นะครับ นะ มันจะมีความชัดเจนหื้อหันละ ถามว่าปุ๋ยใส่ได้หรือยัง ไอ้ประสิทธิ์ ซี่กะไฟอี้ ยัง ฟังปากนะครับ ยัง นะ รอมันเต้าเม็ดมะเห็บหมาก่อน แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ นะ ช่วงนี้ก็ถามมาก็ตอบไปนะครับ แต่พ่นยาได้แล้วนะครับ เพราะดอกมันละไปแล้วนะ ดอกละไปประมาณ 90% เห็นเม็ดชัดเจนนะ ในเมื่อเห็นเม็ดชัดเจน ก็ต้องจัดการพวกหนอนพวกแมลงนะ อันนี้ก็ใส่น้ำไปตวยเน่อ หมู่เฮาเน่อนะ แคลเซียมโบรอนจัดไปตวยนะ โอเค ชัดเจนกั๋นนะครับ คำคมทิ้งท้ายคลิปนี้ก็อยากจะบอกว่า บ่มีอะหยังสำคัญยิ่งหรอกครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด ในหัวใจ๋เฮาฮู้ดี นั่นก็คือ ดูแลคนตี้เฮาฮักหื้อนักตี้สุด อย่างอื่นมันบ่สำคัญเต้าก๋านดูแลคนตี้เฮาฮักหรอกครับนะ บ่ว่าจะเป๋นป้อแม่ คนนามสกุลเดียวกั๋น อย่าทิ้งหื้อคนเหล่านี้ต้องเสียใจ๋ เฮาต้องมีเวลาหื้อเปิ้นนักๆ นะครับ จากใจ๋ประสิทธิ์คนเมือง